ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้มีการเปิดเผยภาพบัณฑิตสาวสวมชุดครุยมหาวิทยาลัยพะเยา โดยได้มีการถ่ายภาพแนวเซ็กซี่ลงใน เฟซบุ๊ก พร้อมระบุข้อความว่าลองชุดเฉยๆ โดยโพสต์ดังกล่าวมียอดแชร์กว่า สามร้อย ครั้ง มีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดเพจมหาวิทยาลัยพะเยาได้ออกมาโพสต์ข้อความขอความร่วมมือรณรงค์บัณฑิต มหาวิทยาลัยพะเยาไม่ลงภาพบัณฑิตสวมชุดครุยท่าทางไม่เหมาะสมผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งมหาวิทยาลัยพะเยา